มื้อนี้แกได้หลายรถแล้วเด้ 30 กว่ารถละ มันยังมีอีกงานหนึ่งเด้นี่ ยังมีอีกงานหนึ่งมาถ่าไว้แล้ว เจ้านั้นบ่เอาจนดินพอว่าซั่น จักรถบ่รู้ แต่ว่าจะเอาจนดินพอว่าซั่น น่าจะหลายรถอยู่ บ่ต่ำกว่า 30 รถพุ้นละ ไปอีกงานหนึ่งถ่าอยู่นะ โอ้ ออกงานครับ ส่วนมากมันผัดอันนั้นเนาะ อยู่ทางพี้ มันเฮ็ดแต่งานไถ งานดัน เอ้ย บ่แม่นงานไถ แล้วก็งานปั่นนา ส่วนมากอะ งานดันดินก็มีนิดๆหน่อยๆ เวทมันเลยบ่ได้ซื้อมาใส่อะ จั่งว่าบอกชวนกันอยู่เนี่ย ชวนให้มันซื้อเวทมาใส่นะ เวลาเฮาดันดินมันจั่งแบบม่วนนะ อีกจักหน่อยก็สิได้ไถนาปีแล้วนี่ ปักหลักไว้ มีต้นไม้น้อยอยู่ บ่รู้ว่าเขาสิถมไปฮอดไส บ่ถมมาฮอดพี้บ่เนี่ย ม่วนเด้ คันเฮาดันแบบเข้าไม้เข้ามือเลยนี่ อ่านหน้างานได้นี่ โอ้ย ม่วนดันดินนี่ เหยียบทั่งเอา ทั่งเอาอย่างเดียว ถ้าเฮาคล่องแล้ว ท่อลั่นดีขนาด ห้อย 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 รถน้อยกำลังดีครับ ดันอยู่แถวนี้ เพราะว่าส่วนมากมันก็เทในบ้านในหยังเนาะ ถ้าเอารถใหญ่เข้าไปพื้นที่มันแคบไง ตั้งแต่รถน้อยมันก็ยังอันนี้อยู่นี่ เนี่ยรถพวก 50 แรง 40 แรงเนี่ยกำลังพอดี 50 แรง 47 แรง อยู่แถวนี้เด้ ก็แล้วแต่พื้นที่ไผพื้นที่มันละวะ เนี่ยคันอยู่นี่มันโล่งเนาะ พื้นที่เขาเจ้ามันโล่ง เอารถใหญ่เข้าได้อยู่ แต่ส่วนมากมีแต่งานแคบๆอะ ผมไปดันอยู่อันนั้น บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นไปดันอยู่อัน เพิ่นไปเทอยู่ข้างเฮือนน่ะ โอ้ย แคบ อวยรถก็ยาก หาจังหวะก็ โอ้ย ต้องคอยระวังเด้บัดนี้ ท้ายเฮือนเขาเจ้าติดกันเนาะ คอยระวังอีก เรียกรอบนะแม่ เฮาต้องเรียกรอบนะแม่ แต่ว่าดินงามเด้นี่พี่น้อง วันที่ 15 ฮอดแล้วพี่น้อง หว่าง 10 ฮอด 13 นะ เย็นว่าซั่น เย็น 3-4 มื้อ มาฮอดวันที่ 15 มกรา 68 ฮ้อนอีกแล้ว โอ้ย แดด อากาศแหม เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวฮ้อน เหยียบถังเข้าไปกันนะ เอ้ย ผมมาถ่ายเขาเจ้า <laughs> หาลางคนเพิ่นมาบวกกันให้ผมเนาะ เอาไปเอามาเลยสิได้เป็นโฟร์แมนให้รถไถซะบาดนี้ รถเฒ่าแล้วพี่น้อง เหยียบแฮงบ่ได้ เอาแบบจี๊ดจ๊าดคือจั่งรถใหม่บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย ต้องเข้าใจนะ หาลางคนว่า โอ้ย ดินน้อยๆ กองหนึ่งก็ดันนานแล้วแท้ ว่าซั่น ให้ไปเหยียบแฮงปืดปาดคือจั่งแบบรถใหม่ๆ มันบ่ได้นะพี่น้อง อันนี้รถ 7 ปีแล้ว มันเฒ่าแล้ว เอะอะนิดๆ หน่อยๆ บ่อันนั้นเด้ มันอยากเอาโลดเด้ อยากไปหาช่างโลดว่าซั่นไป อันเอะอะนิดๆ หน่อยๆ นั่น เฮาต้องค่อยๆ เฮ็ด ค่อยๆ บายมัน รถเก่า ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดี <laughs> ซ่อมรถหลายบ่ดีเด้ช่วงนี้ เศรษฐกิจบ่ดี เฮาทะนุถนอมบ่ ช่วงนี้ซับจางอยู่ ยามซับหนาๆ เฮาจั่งแบบลั่นได้อะ เหยียบทั่งเอาทั่งเอาโลด มันซับหนา ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เบิดกองนี่ก็สิอันนั้นแล้ว ไม่โซเฟอร์กินน้ำบ่เนี่ย บ่แม่นคอแห้งแล้วบ่นะ โซเฟอร์ไหม ดอกยางก็เบิดเพราะดอกยางล่ะพี่น้อง <laughs> มันสิโล้นเบิดละดอกยางก็ได้ จั่งว่ามาหาเงินซื้อยางใหม่นี่แหละ นั่นมาอีกละ ไหนว่าจั่งใดอีกแล้วบัดนี้ พักเบรก พักเบรก เฮาลงมาพักเบรกซะก่อน พักตีนพักมือซะก่อน ให้เขาดำซะก่อนนี่ ถอยมาอีก เอาเลยบ่ ไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวหลายนะ มันสิยาวเกินโพดนะ จัก 20 นาทีกำลังพอดี เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำครับ